ประเทศไทยเคยได้รับการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานชั่วคราว เนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตประเทศไทยและประเทศอินเดียเมื่อปี 2540 และในปี 2567 นับเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ประดิษฐานเป็นการชั่วคราว เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา
ก็เป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลอินเดียและรัฐบาลไทยนะครับ ซึ่งก็ มีการจัดนะครับการดำเนินงานนะครับ ในส่วนของรูปแบบการดำเนินงานในคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ซึ่งในกระบวนการการทำงานทั้งหมดนี้นะครับ ก็ดำเนินงานต่อเนื่องกันนะครับการอัญเชิญ เสด็จมาในครั้งนี้นะครับ ก็ เปรียบเสมือนสมเด็จพระพุทธเจ้าเนี่ยได้เสด็จมานะครับโปรดพุทธศาสนิกชนพร้อมด้วยพระสาวกทั้งสองพระองค์
พระมณฑปออกแบบตามรูปแบบสถาปัตยกรรมไทยประเพณี มีเครื่องยอดทรงสูงตามฐานะสูงสุด สมพระเกียรติ เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุในพระอบแก้วทรงเจดีย์
โดยศักดิ์ฐานะของรูปแบบมณฑปเอง ทำขึ้นมาตามจารีตประเพณีเพื่อจะประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรง ขณะเดียวกันก็คือเนื่องจากเราจำเป็นจะต้องรักษาอุณหภูมิ รักษาความชื้น รักษา การป้องกันแสง เพราะฉะนั้นเรื่องการทำมณฑปนี้จะเป็นทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ คงความงามแบบศิลปะไทย แต่ว่าคง ด้วยวิธีการอนุรักษ์ตามวิทยาการสมัยใหม่ครับผม
The Holy Relic under very tight scrutiny. It is, there are various factors like the temperature, the humidity, the moisture of the room where the relic is kept. And when we travel with the relic abroad, there are a number of Government of India organizations and institutions which are involved in deciding whether the relic can go to a particular country or not, depending on the conditions. There is also a security aspect to the relic. It is always kept under guard 24/7.
และเป็นครั้งแรกที่จะเสด็จยาตราทั่วถึงทั้ง 4 ภูมิภาคของไทย เป็นมหามงคลแก่แผ่นดินที่ต้องจารึกไว้ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์